ป้าเกตเรียนขับรถดีว่างๆโอ้น่าสิแต่ว่ามันต้องไปเรียนกับแบบ ที่โรงเรียนแล้วมันก็จะ โควิดมั้งพ่อก็เลยไม่อยากให้ไปเถอะ แต่พ่อก็ไม่ยอมสอนเองจ้ะ พ่อไม่เชื่อในตัวฉันเลยว่าฉันสอนง่ายอยู่นะ ต้องให้พี่เอิญแหละแหม ให้ทวดเอิญสอนขับรถ
ป้าเอง
เฮ้ยแต่พี่เอิญขับรถโอเคอยู่นะเคยนั่งรถพี่เอิญหนูกับน้องมินเคยนั่งรถ
ใช่ ขับแบบ
แบบ
ขับนุ่มนะ
โอเคอะ
เออขับแบบ ขับแบบไม่ไม่กังวล
แต่แค่เราต้องบอกทางล่วงหน้าเยอะหน่อยเพราะว่า
เออ
พี่เอิญไม่รู้ซ้ายขวานิดนึง
ใช่ พี่มันไม่รู้ซ้ายขวาจะบอกให้เลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะเลี้ยวซ้าย
บอกว่าชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ป้าก็ขับอยู่ซ้ายอยู่นั่นแหละไม่ไม่ไปขวาสักที
ซ้ายโอ้ป้าชิดขวา อันนี้ก็ขวาอ๋อไม่ใช่นี่ซ้ายโอ้ป้าตายละ
นิดนึงพี่เอิญต้องบอกล่วงหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ว่าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย อุ้ยมีคนบอกพี่เอิญซื้อใบขับขี่
เฮ้ย
<laughs> ว่าแต่เขาขับดีแต่แค่แบบ ช้าแต่ว่าซ้ายขวานิดนึง
ใช่
แต่ขับแบบปลอดภัยอ่ะ ต้องฟังจริงๆต้องขับรถ โหไม่งั้นจะแบบซิ่งเบรกซิ่งเบรกเลยนะแบบเพลงมันๆนิดนึง ไม่เหมาะกับท้องถนนไทยเท่าไหร่